อ่ะสวัสดีครับทุกคนพบกับผมแอดแมวอีกเช่นเคยนะ วันนี้แอดแมวจะมาบอกเคล็ดลับที่ไม่ลับที่หลายที่หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว นะฮะ เป็นเคล็ดลับที่จะบอกว่าคุณจะหาขวดยายังไง ถ้าเป็นคนปกติทั่วไป คุณอาจจะไปซื้อกับอ่า merchant เคลลี่ถูกไหมขวดยาพวกเนี้ย แต่แอดแมวไม่ซื้อครับแอดแมวทำไงฮะแอดแมวก็คือทำ quest รายวันตัวรอง แล้วก็เอาใส่ผ่านทางคลังกิลครับแบบนี้ฮะ เวลาที่ตัวละครหลักเราขาดยาใช่ไหมแบบว่าเอ้ยพี่ยาผมหมดผมต้องไปซื้อยา
ตัวลงใช้
ผมบอกเลยว่าผมไม่เสียตังค์ซื้อยาครับ ผมเอายาจากตัวละครรองใส่คลังกิลแบบนี้ นี่ฮะ แล้วตัวละครหลักก็ดึงยาออกมาใช้ได้นะฮะ ยามานาหมดใช่ไหม ก็ดึงยามานา จากตัวละครรอง ซึ่ง
คลังแห่ง
อ่าเวลาที่เราทำ quest เนื้อ
หาทุกสิ่ง
ทำ quest รายวันมันก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แจกยาให้ทุกวันอยู่แล้วนี่วันละสามขวดสามขวดแจกอยู่แล้วทุกวัน เรามีตัวละครรองกี่ตัวล่ะสิบตัว ก็ได้วันละสามสิบขวดฟรีๆ นะฮะ เพราะงั้นนี่คือเทคนิคที่คิดว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ บางคนอาจจะรู้แล้วแต่ก็ไม่ได้บอกใคร แต่แอดแมวรู้แล้วอยากจะบอกต่อให้น้องๆได้รู้ต่อเนาะเผื่อใครที่ยังเอาเงินไปซื้อสิบขวด หนึ่ง จี ใช่ไหม เออสิบขวด หนึ่ง จี ใช่ไหมตอนนี้ที่ซื้อที่ร้าน อ่า แต่แอดแมวไม่เสียตังค์เลยสัก G เดียว และนี่คือเคล็ดลับที่แอดแมวใช้ในการหายา อ่า เผื่อใครว่า เอ้ย ยังจะยังซื้ออยู่เนี่ย ซื้อมากี่ขวดอะซื้อมาสักอ่ะห้าสิบขวดสิห้าสิบขวด เท่าไหร่ สาม จี ถูกไหมเราก็สามารถประหยัดเงินได้ไงฮะ เออ เราประหยัดเงินได้ เราแค่ไปเอายาจากตัวละครรองมา ส่งมา ให้ตัวละครหลักเราใช้นะครับ อืม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยนะฮะ